สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เอาใจสายทุเรียนกันดีกว่านะคะสำหรับคอทุเรียนนะคะ นี่วันนี้นะคะ ปาไปซื้อทุเรียนมา2ชนิดด้วยกันนะคะ แล้วเป็น ทุเรียนที่มีชื่อเสียงทั้ง2ชนิดเลยค่ะ ขยับกล้องให้เห็นชัดๆเลยนะคะ นี่ก็คือข้างหน้าเราข้างนี้จานขอบดำนี่ก็คือ ทุเรียนหมอนทองป่าละอูค่ะ ที่ซื้อมาจากอำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ และด้านนี้นะคะ ขอบแดงจานขอบแดงนี่ก็คือ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษค่ะ หมอนทองภูเขาไฟศรีสะเกษนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปรียบเทียบกันซิว่าเนื้อมันต่างกันยังไง รสชาติต่างกันยังไงนะคะ ทุเรียนทั้งสองชนิดนี้นะคะ มีชื่อเสียงล่ำลือขึ้นชื่อเหลือกำเหลือเกินนะคะ ก็มาลองเปรียบเทียบซิว่า เนื้อมันต่างกันยังไง รสชาติยังไง แต่ที่แน่ๆแบบนี้ได้กลิ่นนะคะ คือกลิ่นพอๆกัน กลิ่นไม่ฉุนเฉียวไม่รุนแรงนะคะ เดี๋ยวมาลองกัน บอกราคาก่อน อันนี้ ทุเรียนหมอนทองป่าละอูซื้อมาในราคาโลละ280 บาท ที่ซื้อทั้งลูกราคาแบบ ยังไม่ใช่ราคาเนื้อล้วนนะคะ ส่วนอันนี้ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษอันนี้คือซื้อมาในราคาเนื้อล้วนขีดละ99 บาท ภูนี้นะคะภูนี้2ขีดเศษๆภูนี้220 บาทค่ะ พระเจ้าแพงอะ่ะ แต่ด้วยความอยากรู้นะคะ ก็เลยทดลองซื้อมาแค่ภูเดียวพอนะคะ แล้วก็จะได้มาเปรียบเทียบกันว่าส่วนตัวจะชอบแบบไหนนะ อันนี้ขอเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะคะ เนื้อยังแบบว่า ห่ามๆนะคะ แต่อันนี้คือสุกพอดีแล้วนะคะ ผ่าเลย ขอผ่า หมอนทองศรีสะเกษก่อนแล้วกันนะคะภูเขาไฟศรีสะเกษ ผ่าไม่ค่อยสวย อ่ะ แบบนี้เลยค่ะ พรามเนื้อเป็นแบบนี้ค่ะ ไหนมาดูฝั่งนี้บ้าง หมอนทองป่าละอู จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ โอ้โห ดูเม็ดค่ะ อันนี้คือภูเล็กนะเหลืออยู่ภูเดียวค่ะนอกนั้นทานไปหมดละนี่จริงๆแล้วมันมีภูที่เม็ดลีบลีบกว่านี้นะคะอันนี้มันเม็ดโตไปสักนิดหนึ่งแต่ส่วนใหญ่ที่ทานมาเจอแต่เม็ดแบบนี้นะคะ อุ้ยลักษณะเนื้อนะคะ สีใกล้เคียงกันสีเหลืองอ่อนๆนวลๆเนื้อเยอะเหมือนกันนะคะ เราจะลองทาน ทุเรียนภูเขาไฟ ศรีสะเกษก่อนนะคะ หอมนุ่มนวลเลยนะคะ ก็เดี๋ยว แกะออกมาให้ดีๆ อร่อยอร่อย กลิ่นไม่แรงเลย ไม่แรงเลยนะคะ ไม่เหมือนทุเรียนที่อื่น อร่อย ก็เพิ่งเคยลองแล้วนะคะ ทุเรียนภูเขาไฟของศรีสะเกษ ถ้าซื้อทั้งลูกเนี่ยมันจะถูกกว่านี้เยอะนะคะ เพราะว่าเห็น สวนที่เขาประกาศขายเองใน Facebook Page นะคะ โลละ เฉลี่ยค่ะ โลละ200กว่าบาทก็มี นะคะ แล้วก็บางที่บางสวนก็จัดโปรด้วยนะคะ แต่ในเรื่องรายละเอียดเนี่ยไม่ทราบจริงๆ เพราะว่าเราไม่เคยไปถึงสวนเขานะคะ แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยที่เพิ่งได้ลองทาน ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษเนี่ยค่ะ กลิ่นไม่แรงเลย รสชาติ กำลังดีค่ะ ป่าละอู มาชิมเปรียบเทียบกันใกล้ๆกันนี่เลยนะคะ ป่าละอูเนี่ยเราทำคลิปไปแล้วเฉพาะตอนนั้นที่ไปเที่ยวหัวหินแล้วก็ออกตามล่าหาทุเรียนป่าละอู ความแตกต่าง ส่วนตัวนะส่วนตัว ความแตกต่างที่รสชาติในเรื่องของรสชาติก็คือ เจ้าป่าละอูเนี่ยมีความหวานมัน รสชาติมันกลมกล่อมไปหมดมันครบทุกรสมีความมันความละเอียดความนัวความเนียน อร่อย ใช่มีความหวานมันกว่าความละเอียดเส้นใยน้อยมากค่ะคือเวลาที่เราทานน่ะทั่วไปอ่ะ เวลาที่เราเอาเม็ดออกมาแล้วอ่ะไอ้สังป่ะเส้นๆตรงแถวๆเนี้ยคือมันเยอะมากมันก็ติดฟันใช่ไหมคะแต่ตัวเนี้ย ไม่มีเลย ถึงมีก็น้อยมากๆค่ะเนี่ยค่ะ นี่ นะ อร่อยจริงๆ ทุเรียนป่าละอูเนี่ย เราสามารถ search หาใน Facebook Page ได้เลยนะ ทางสวนเขาส่งไปรษณีย์ให้เรา โดยเฉลี่ยราคาเฉลี่ยนะคะ โลละ330 บาทนี่ก็ราคาก็ประมาณเนี้ยไม่หนีกันเท่าไหร่นะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเอามาทำคลิปเปรียบเทียบ2ชนิดนี้นะคะทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่คนชอบแต่ส่วนตัวชอบป่าละอูมากกว่าค่ะ ถ้าใครที่ชอบแบบความนัวนวลเนียนเนื้อละเอียดเนื้อแบบมันนะคะ ไปป่าละอูเลย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะมาทำคลิปเปรียบเทียบทุเรียน2ชนิดที่มีชื่อที่ขึ้นชื่อว่าอร่อยมากนะคะ นั่นก็คือทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษและหมอนทองป่าละอูนะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์สำหรับวันนี้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับคอทุเรียนนะคะเราไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะวันนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ